ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทิน ดวงดีสี่ราศี กันยาพารวย เงินเด้งเข้าบัญชี หมดสิ้นความจน จะเป็นท่านโชคดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีมังกร ในช่วงสัปดาห์นี้ เป็นช่วงที่คุณนั้นประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก มีโอกาสที่จะมีลูกค้ามากหน้าหลากตา เข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย คนทำงานประจำมีแววได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนการเงินจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มีเงินเก็บออมก้อนโต แถมมีโชคลาภรอยดวงดีกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอีกด้วย หมายเลขบัตรประชาชนจะให้โชครับก้อนใหญ่ สำหรับดวงความรัก คุณมีความสุขกับการที่ได้รู้จักและสร้างความรัก ซึ่งคนโสด มีแววจะได้พบรักครั้งใหม่ ส่วนดวงสุขภาพ เอาใจใส่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ แขน ขา เพราะจะมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มได้ อันดับสอง ราศีตุล ดวงการงานมีความขยันในเรื่องของการงาน จะได้รับผิดชอบงานมากยิ่งขึ้น ซึ่งคุณนั้นจะสามารถสร้างชื่อเสียงและแจ้งเกิดในสิ่งที่คุณทำอยู่ การเงินจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้อย่างต่อเนื่อง ใครเคยเป็นหนี้เป็นสินจะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ โดยเฉพาะกลางเดือนนี้จะมีโชครับดวงดีกับเลขสามตัวหน้าของหมายเลขทะเบียนรถ หรือเลขบัตรประชาชน จะทำให้คุณนั้นพลิกชีวิตได้ สาม ราศีพิจิก ดวงการงาน มีการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น หากคนที่ตั้งใจจะสามารถทำได้ชำนาญ ส่งผลต่อให้สามารถมองหางานใหม่ๆ และจะสำเร็จ หรือใครที่ทำงานประจำอยู่แล้ว จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ทำให้การงานนั้นสำเร็จ และมีโอกาสได้โบนัสก้อนโตอีกด้วย การเงินนั้นถือว่าโดดเด่นสุดๆ จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือหากใครทำธุรกิจเอาไว้ ช่วงนี้ออกดอกออกผล มีโอกาสรับทรัพย์ มีเงินเก็บหลักแสนถึงหลักล้าน ส่วนใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะมีโชครับดวงดีกับเลขรหัส เอ ที เอ็ม ให้โชค โอกาสทองมาถึงแล้ว สุดท้ายนี้ ชาวราศีกัน ราศีกันจะมีงานเข้ามาตลอด ทั้งงานใหม่และงานเก่า ต้องรีบเคลียร์ทุกอย่างให้ผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งคุณนั้นทำสำเร็จอย่างแน่นอน ทำให้มีชื่อเสียง หรือคนพูดถึงในด้านที่ดี ทำให้อนาคตจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ส่วนการเงินมีเงินเข้ามาตลอด มีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทางคนที่ทำการค้าขายออนไลน์ ผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ขอให้ขยันตั้งใจทำมาหากิน เงินแสนเงินล้าน อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม แต่ต้องมีข้อควรระวัง เอาใจใส่ในเรื่องของการกิน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมเป็นพิเศษ เพราะจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะอาหารจะเป็นพิษได้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ